สวัสดีค่ะวันนี้โปรดามี trick ความรู้มาฝากค่ะ Copy Trade คืออะไร Copy Trade หมายถึงการที่เราลอกวิธีการเทรดของคนอื่นไม่ว่าเขาจะเทรดแบบไหนเราก็จะทำแบบนั้นการ Copy Trade นั้นจึงต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของบัญชีเพราะการ Copy นั้นหมายความว่าถ้าเขาสั่ง buy สินทรัพย์ใดๆก็ตามเราก็ต้อง buy ด้วยและเมื่อเขา sell สินทรัพย์ใดๆก็ตามเราก็จะต้อง sell ด้วยดังนั้นการ Copy Trade จึงเกี่ยวข้องกับคนสองคนคือคนที่ให้สัญญาณกับคนที่รับสัญญาณในการเทรด แน่นอน การ Copy Trade ในตลาดเป็นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการช่วยให้เทรดเดอร์สามารถจำลองกลยุทธ์การเทรดและตำแหน่งของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จคุณสามารถคัดลอกการซื้อขายที่ดำเนินการโดยผู้ให้บริการสัญญาณเหล่านี้โดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ซึ่งสะท้อนการตัดสินใจและผลลัพธ์การซื้อขายของพวกเขาการคัดลอกการเทรดเป็นวิธีที่ช่วยให้คุณสร้างผลลัพธ์การเทรดเช่นเดียวกับเทรดเดอร์มืออาชีพโดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์ทิศทางของตลาดแต่อย่างใด ข้อดีของ Copy Trade หนึ่ง กระจายพอร์ตการลงทุนคุณสามารถกระจายการลงทุนของคุณด้วยสินทรัพย์ที่คุณไม่ค่อยเชี่ยวชาญโดยคัดลอกกลยุทธ์การซื้อขายจากผู้ให้บริการสัญญาณที่คุณเชื่อถือ สอง เรียนรู้ การคัดลอกการเทรดช่วยให้คุณเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับตลาดได้มากขึ้น โดยการติดตามกลยุทธ์และการดำเนินการของผู้ให้บริการ สาม ความสะดวก คุณไม่ต้องวิเคราะห์ตลาดเองและสามารถนำกลยุทธ์ของผู้ให้บริการมาปรับให้เข้ากับขนาดเงินทุนของคุณได้ Finex เป็นหลักสูตรสอนการวางแผนทางการเงินแบบส่วนบุคคลโดยใช้เครื่องมือการซื้อขายอัตโนมัติในตลาดแลกเปลี่ยนต่างประเทศที่ได้รับการจดลิขสิทธิ์เรามุ่งเน้นพัฒนาระบบส่วนบุคคลที่ยั่งยืนและที่สำคัญไปกว่านั้นเราไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าถึงบริการของเราได้โดยตรงเราให้บริการเฉพาะผู้คนที่อยู่ใน Ecosystem ของเราที่ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นหุ้นส่วนคนสำคัญของเรา ระบบเทรดอัตโนมัติของ Finex เป็นระบบที่ใช้งานต่อเนื่องมาแล้วมากกว่า ห้า ปีทางเราไม่มีนโยบายการันตีผลตอบแทนจากการใช้งานระบบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากปัจจัยจริงในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ผลลัพธ์ในอดีตไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ในอนาคตได้นักลงทุนควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน